่นยาวหน่อยได้ไหมอยากขอบคุณทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เลยค่ะขอบคุณโอกาสก่อนอื่นเลยไม่มีโอกาสดีๆแบบนี้ก็แอปก็ไม่ว่าเราจะอยากจะทุ่มเทกับงานมากแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่ได้รับโอกาสดีๆเราก็ก็จะไม่ได้ทำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยขอขอบคุณโอกาสดีๆแบบนี้นะคะโอกาสทางการแสดงดีๆที่ พี่บอยทุกคนเกียรตินะคะพี่ป้อนนิ่คนค์ผิวเนนะคะมีแอปเสมอมารวมถึงพี่ตะด้วยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ช่องวันนะคะแล้วก็ขอบคุณบทค่ะสําหรับเรื่องนี้แอปรู้สึกว่าหัวใจของสงครามสมรสบทเลยนะคะบทและการกํากับนี่บทโดยจริงๆแล้วเนี่ยบทประพันธ์มาจากอาจารย์ไผ่นะคะจากคดีรักร้างค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นบทโทรทัศน์นะคะของพิเกตฝีมือการเขียนของพิเกตพิมพ์มดานะคะแล้วก็ทีมคือทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ยคือความโชคดีมากๆเลยได้ร่วมงานกับสุดยอดในทุกๆด้านรวมถึงสุดยอดการกำกับของพี่สันนะคะพี่สันสีแก้วหล่อก็เป็นพ่วมกับที่รักแล้วก็เคารพมากๆแล้วก็รู้สึกว่าถ้าไม่ได้พี่สันเนี่ยก็แอบคงไม่สามารถเป็นบัวบงกต ที่ที่ลงตัวสมบูรณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างน้อยก็คือลงตัวค่ะเพราะว่ามากไปพี่สันก็จะแบบตบๆหน่อยถ้าถ้าน้อยไปพี่สันก็จะแบบขอเพิ่มหน่อยอะไร พีเล่นอะไรแอบก็แอปก็อยู่ทัใงในสะนะเพื่อนร่วมแสดงด้วยแล้วก็เหมือนเป็นคนดูด้วยรู้สึกรู้สึกอเมซิ่งทุกครั้งเวลาที่ได้ร่วมฉากกับพีทนะคะแล้วก็น้องมายนะคะเย้ยแอนนะคะแล้วก็น้องมะลิแล้วก็อีกหนึ่งคนสําคัญของแอบก็คือลูกชายแอบนะคะน้องเจ้าคุณค่ะถ้าไม่ได้น้องเจ้าคุณก็เช่นเดียวกันแอบคงไม่สามารถดึงดึงอารมณ์ความเป็นแม่ออกมาได้ขนาดนี้นะคะ ้าคุณทาให้รู้สึกว่าโอ้ยการที่สิ่งที่เคยกังวลว่าจะเป็นแม่ของลูกชายได้ไหมเนี่ยเพราะว่าอไม่ค่อยเายังไม่เคยมีประสบการณ์ว่าเออการที่จะเข้าถึงลูกชายเป็นยังไงแต่น้องเจ้าคุณทาให้เข้าใจแล้วแล้วก็หลงรักค่ะเพราะละครเรื่องนี้เป็นเรื่องแอบรักมากเลยใ่ะใช่ค่ะมันก็ต้องยอมรับว่า ก็มีที่มาที่ไปกว่าที่แอจะรับละครเรื่องนี้เนี่ยมันก็ก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องทั่วๆไปที่แอฟจะรับเพราะอย่างที่แอปเคยบอกคือมีความตั้งใจว่าจะไม่ได้จะไม่อยากเล่นละครแบบหัวเมียตกเตียงชิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเจอสงครามสมรสมันเป็นมากกว่านั้นจริงๆเรารู้สึกได้เลยเมื่ออ่านบทแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าอ่านเราเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ สะท้อนให้เห็นปัญหาต่างๆในตอนนี้ที่ทุกคนเจอกันอยู่ไม่ว่าจะแง่มุมไหนไม่ว่าเราจะเป็นจะเป็นแม่จะเป็นภรรยาจะเป็นหรือในฐายะที่เราเป็นลูกยิ่งโดยเฉพาะเจนแอตอนนี้เหมือนกับอยู่ตรงกลางเราต้องทําหน้าที่ทางความเป็นแม่และความเป็นลูกในขณะเดียวกันมันเราเายังเจอปัญหาต่างๆในชีวิตมากมายเรื่องนี้สะท้อนทุกอย่างเลยค่ะม่าจะเป็นปัญหาปัญหาชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวสังคมการที่เราเราตัดคนในสังคมตัดสินกันยังไงอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปทุกอย่างเลยเรื่องของจริยธรรมเรื่องของความเท่าเทียมมันทุกๆด้านเลยอะคะ่ะรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรที่ทําให้เราแบบสามารถถกเถียงประเด็นต่างๆได้ในทุกๆวีคเลยมันมันมากกว่าความสนุกนะคะ่ะ แดงผักดันแท้หรอคะถ้าให้พูดจริงๆนะคะต่อให้ไม่ได้รางวัลก็ผักดานตัวเองอยู่แล้วนะคะคือ <c ười> อยู่มาจนตอนนี้จริงๆอะ่ะเหมือนคนคิดว่ายิ่งอยู่ยิ่งง่ายหรือเปล่าจริงๆอีกอีกด้านหนึ่งคือยิ่งอยู่ก็ยิ่งยากเหมือนกันนะคะมันทุกอย่างหลายๆอย่างเลยดีกว่าที่มันแบบที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องพัฒนาตาม ากให้ทันแล้วก็ยิ่งเราเราอยู่นานขึ้นการที่เราจะรับงานอะไรอะค่ะมันก็ต้องพิจารณามากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันรางวัลน,นี้เป็นกําลังใจให้ค่ะเมื่อเราตั้งใจทุ่มเทในการทํางานเรามีคนเห็นคุณค่าโดยเฉพาะเห็นคุณค่ากับบทบาทที่เราเล่นแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทนี้ให้อะไรกับคนดูอย่างน้อยให้สะท้อนให้เห็นจะดําจะขาว อย่างน้อยให้เขาได้เห็นแง่มุมต่างๆเ<ม>วลาที่สะท้อนผ่านตัวละครเรามันสร้างประโยชน์ตรงนี้อก็มีความสุขนะคะีคุณกรอรีบทบาทใหม่แบบแล้วเรื่องต่อไปอนะไรย่างเงี้ยาแบบเห้จะเป็นยนะังไงนะคนตัวแอปเองมีใจมางไหมก็แบบอยากเล่นเปนะ็ปนยะัไะแบบอย่าอเอยากอจริงๆเมืเ่อ้นยังแบบคุยกัพีเกเขียนบทอยู่เลยนะคะว่าแอบ,บยากค่ะว่าแบบงานต่อไปหรืเราจะจะรับ ยังไงอะไรย่างเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่ลงตัวแล้วเรามีความสุขกับมันจริงๆที่ไม่ใช่แค่เราจะได้ทําการแสดงดีๆแต่ว่ามันให้อะไรกับคนดูจริงๆอยากเบียบอกคือแอปเคยเป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้วว่าเอ้ยเมื่อเรามีปัญหาต่างๆแล้วเราแล้วมีคนเข้าใจเราอะไรอเงี้ยค่ะมันมันมันมีคุณค่าอยากทําอะไรที่มากกว่าความสนุกมะเอาอย่างเี้ยีกค่ะ กราก็กวบบเราคุยกับคุรแม่แบบแม่ก็อ่ะถ้าตกปลาย,ปปาายแล้วตกปลายจะมีใช่ค่ะอยากทำอะไรงี่แหละไม่สร้างประโยชน์ก็สร้างมิต,ติใหม่แปลกๆไปเลยแนวแนวค้ายไปเลยใช่ไหมคล้าย <laughs> ออกันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ ค่ะไม่ไม่ได้คิดอะไรค่ะเพียงแต่ว่าก็าาอาจจะเป็นครั้งแรกที่ที่ได้ได้เจอได,ได้ได้แบบร่้มเฟรมกันอะไรอย่างงี้ค่ะไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะมันหมายถึงว่าก็ัคทายปกติแต่ว่าไม่ไม่ได้คุยอะไรกันเป็นพิเศษอะไรอยงนค่ะโอเคสิค่ะไม,ไม่ไม่มีเหตุผลอะไรที่แอมจะไม่โอ เป็นคน